ก่อนทำนี่ จะทำทำไมเนาะ <laughs>
ไม่น่าไม่คิดเลยครับว่าจะทำได้ขนาดนี้ โอ้โหทำได้ดีมากๆดีมากเลยครับ
สวัสดีครับกองลากเลื่อนเครดิตมีพื้นที่รับผิดชอบตั้งแต่สถานีชุมทางบ้านภาชีตลอดเส้นทางสายเหนือไปจนถึงสถานีเชียงใหม่รวมทั้งทางแยกชุมทางบ้านดาราจนถึงสถานีสวรรคโลกรวมเป็นระยะทางทั้งสิ้นหกร้อยเก้าสิบกิโลเมตร กำกับดูแลด้านพนักงานรถจักรด้านพนักงานตรวจรถด้านซ่อมบำรุงรถจักรรถโดยสารรถดีเซลรางและรถสินค้าแบ่งเขตความรับผิดชอบออกเป็นสี่แขวง หนึ่ง แขวงรถพ่วงปากน้ำโพ สอง แขวงโรงงานอุตรดิตถ์ สาม แขวงรถจักรอุตรดิตถ์ สี่ แขวงรถจักรลำปาง ซึ่งแขวงรถจักรลำปางเป็นหน่วยงานทางภาคเหนือตอนบนที่มีความสำคัญ ปัจจุบันได้มีการปรับปรุงพื้นที่โรงซ่อม เครื่องมือเครื่องจักรเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการทำงาน ระบบสำนักงาน ระบบงานพัสดุ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหน้างานได้จริง ให้เกิดความประทับใจต่อผู้มาติดต่อ ทั้งหน่วยงานภายนอกและผู้ปฏิบัติงานเอง
สวัสดีครับ ผมนายประพจน์ชูสาย ประวัติโรงรถจักรลำปาง ก่อสร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด พร้อมกับสถานีนครลำปาง และเปิดใช้การเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า แต่เดิมโรงรถจักรลำปางสามารถจุรถจักรไอน้ำได้จำนวน สาม คัน เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ได้มีการขยายโรงรถจักร จากจุรถจักรไอน้ำได้ สาม คัน เพิ่มเป็น เจ็ด คัน เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก สัมพันธมิตรได้ทำการทิ้งระเบิดที่สถานีนครลำปาง โรงรถจักรลำปาง และสะพานดำ เพื่อทำการตัดการส่งกำลังบำรุงของทหารที่ขึ้นไปตีเชียงตุง ต่อมาเมื่อในปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โรงรถจักรลำปางได้ทำการย้ายจุดตั้งโรงรถจักร โดยมาก่อสร้างโรงรถจักรที่สามารถจุรถจักรไอน้ำได้จำนวน เก้า คัน และใช้วงเวียนขนาด สิบแปด เมตร ในการกลับรถเข้าโรงรถจักร ภารกิจในแขวงรถจักรลำปาง ได้แก่งานซ่อม ซึ่งแขวงรถจักรลำปางมีหน่วยซ่อมที่ลำปางและหน่วยซ่อมที่เชียงใหม่มีภารกิจในงานซ่อมรถจักร รถดีเซลราง รถโดยสาร และรถสินค้า งานขับเคลื่อนขบวนรถ แขวงรถจักรลำปาง มีภารกิจในการขับเคลื่อนขบวนรถรับผิดชอบตั้งแต่สถานีอุตรดิตถ์ลำปางถึงเชียงใหม่ งานสนับสนุนแขวงรถจักรลำปาง มีงานสนับสนุนคืองานธุรการ ซึ่งรับผิดชอบงานด้านประวัติพนักงานและอดีตพนักงาน รวมทั้งงานสวัสดิการต่างๆ ของพนักงานและลูกจ้าง งานด้านพัสดุ รับผิดชอบงานด้านเบิกจ่าย อุปกรณ์อะไร เพื่องานซ่อมรถจักรและรถพ่วง ภายในพื้นที่รับผิดชอบ งานกู้ภัยแขวงรถจักรลำปาง ได้มีการจัดตั้งหน่วยเคลื่อนที่เร็วในการเข้าไปกู้ภัยเหตุอันตรายที่เกิดเกี่ยวกับการขับรถในพื้นที่รับผิดชอบ จุดเริ่มต้นในการปรับปรุงแขวงรถจักรลำปาง พนักงานแขวงรถจักรลำปางได้ทำการปรับปรุงและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ต่อเมื่อศูนย์ลากเลื่อนฝ่ายการช่างกล ได้นำกิจกรรม TPM เข้ามาดำเนินการ ได้ปรับปรุงพื้นที่ให้มีความสวยงาม มีสภาพสิ่งแวดล้อมที่ดี มือเครื่องใช้มีความปลอดภัยในการทำงาน ระบบงานทำให้มีความสะดวกและรวดเร็วในการบริการ การพัฒนาและปรับปรุงสถานที่ทำงานเราจะได้ความภาคภูมิใจ และเหนือสิ่งอื่นใดที่เราจะได้ คือจะได้ความสามัคคีของผู้ปฏิบัติงานภายในแขวงทุกๆคน
ได้องค์ความรู้ได้ประสบการณ์ได้นำปรับปรุงพัฒนากระบวนการ เพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงได้ทำงานร่วมเป็นทีมได้เป็นส่วนหนึ่งของงาน พี ที เอ็ม ครับผม
ก่อนทำนี่ จะทำทำไมเนาะจะทำทำไม <laughs> เนี่ยตอนที่นายสั่งมาให้ทำ TPM เนี่ยก็บ่นว่า จะทำทำไมนักหนาเนี่ยงานก็เยอะอยู่แล้วคนก็ไม่มีช่วยแต่พอได้ทำออกมาแล้วก็รู้สึกภูมิใจ ว่าโอ้มันสวยขนาดนี้เลยเหรอนี่เป็นฝีมือเราเหรอเพื่อนที่ข้างนอกอ่ะเขามองออกมาเนี่ยโอ้ทำไมรถไฟมันเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้สวยขึ้นนอน ไปเที่ยวหานี่ถ่ายรูปได้ไหม ถ้าคนเฒ่าคนแก่นี่ก็เขาเข้ามาไม่ไหวนะเขาจะให้ลูกสาวเข้ามาลูกสาวลูกเขยเข้ามาติดต่องานเรื่องขอเบิกค่ารักษาพยาบาลค่ะ เขาก็ชื่นชม หลังจากที่ทำ TPM แล้วก็รู้สึกรู้สึกภูมิใจไปที่ไหนก็มีคนชื่นชม
จากเมื่อก่อนกับปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงไปมาก ซึ่งสิ่งที่ได้ก็คือความสวยงาม ความสัดส่วนของของเครื่องไม้เครื่องมือ การวางจัดเรียง ความปลอดภัยในการทำงาน ด้านอาชีวอนามัยก็ดีขึ้น จากคนรอบข้างที่ได้ผ่านมาดูผ่านมาเห็นก็คือก็ได้รับความชื่นชม
พื้นที่การทำงานก่อนมันไม่สะดวกสบายเหมือนเดี๋ยวนี้แล้วโอ้โหเมื่อก่อนมัน สกปรกไม่ค่อยสะอาดเหมือนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โอ้โหมันสะอาดมากเลยอ่ะ โอ้โห พัฒนามากเลยเนี่ยเหมือนระดับ อินเตอร์เลยเนี่ยระดับอินเตอร์เลยเนี่ยฮะงานเนี่ยโอ้รวดเร็วมากครับแป๊บเดียวเสร็จแล้วค่าสายบาล ประมาณถ้ามันยืนรอประมาณสักสิบนาทีเสร็จละ ถ้าสอเซ็นให้เลยนะทำปั๊บปั๊บถ่ายเอกสารให้ไม่น่าไม่คิดเลยครับว่าจะทำได้ขนาดนี้ โอ้โหทำได้ดีมากๆดีมากเลยครับอยากให้อื่นพัฒนาไม่เหมือนกับเหมือนเหมือนเราเนี่ยนะครับเหมือนแขวงลำปางเนี่ยนะครับ แขวงลำปางพัฒนาได้ดีมากครับ แขวงอื่นก็ต้องคงต้องต้องทำตามเราแล้วทีนี้เพราะแขวงเราที่อยู่อันดับหนึ่งแล้วเนี่ย
ทั้งนี้แขวงรถจักรลำปางยังได้มีการปรับปรุงอาคารอนุรักษ์เพื่อจัดเก็บอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในงานซ่อมรถจักรรถพ่วงเพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ ศึกษาสืบต่อไป ขอบคุณครับ